โอ้ลงข้างทางซะเนาะ
รุ่นมีรถไหม หรือเขากลับแล้ว
ไม่มีไผมาเลย ไม้คะน้าเลยพี่น้อง นี่เบิ่งฐานล่าง
นี่รถกลับแล้ว
ฐานเก่า ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบมาพอกับบ่าวเบสสาวรินทร์ครับ วันนี้ก็อยู่หมายป่าบ้านคะนาครับมื้อนี้มาอัปเดตให้เบิ่งครับพี่น้อง หมายป่าบ้านคะนา ตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่เท่าใดครับสาวรินทร์ลืม <laughs> ฮะ เอ้าชิบหายแล้ว มื้อนี้มื้อวานวันที่หยังวะ บ่ได้มาถ่ายมื้อนึงครับงงเลยครับ <laughs> มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบสามครับเดือนสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดครับพี่น้อง ไปลุ้นนำกันครับว่าสิมันเฮ็ดหยังแน่ครับมื้อนี้ มาตามบ่าวเบสสาวรินทร์ไปลุ้นนำกันครับว่าสิได้พบพ้อเฮ็ดแนวใดแน่ครับมื้อนี้ ก็ขึ้นโซนเก่าโซนเดิมครับโซนฝั่งตรงข้ามฐานล่างครับพี่น้อง หรือว่าฐานเก่าครับ โอเคครับ ปุ่นสาวรินกันยางจำเอาจำเอาแล้ว ไปลุ้นนำกันก่อนไปรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเบสนำนั้นด้วยครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บ่าวเบสสาวรินได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อจะได้แจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนะครับ ไปไปตามไปลุ้นนำกันครับ นี่อยู่ทางขึ้นน้ำตกครับ มันเป็นน้ำตกเราเป็นน้ำไหลทางคลองน้ำ ทางน้ำไหลผ่านครับไปไปเบิ่งนำกันครับ ไป น้ำเริ่มไหลเบาแล้วครับพี่น้อง <laughs> น้ำลำธารนี่ ไปลุยปลาครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง มาดอกแรกแห้งมัน ดอกนี้ครับพี่น้อง แบบนี้คือสิเต็มตาไว้อยู่นี่
โอ้ยขามันหน่อยแท้
ขาจ่อย <laughs> ขาเดียบเสย โอ้ยเกือบรับน้ำหนักดอกมาไหวพี่น้อง
ก็โยกเยกโยกเยกเนาะ
ไป เต็มตาพูนตาเด้อครับพี่น้องบัดนี้จะบ่ใบใหม่ห้องสิบ่ซ้ำเหมือนบ่เห็ด มาดอกที่สองแหกหมาน เขาไข่พี่น้อง
โอ้ยมี
แต่ว่าดอกหักเป็นกลีบเลยครับเป็นดอกไม้เลยแตก
มันแห้ง
อืม เพิ่นก็อยากออกเนาะ บ่าวเบสก็ขอขอบคุณนะครับ ทั้ง พี่เล็ก ไอ้นี่แล้วก็ พี่เจย แล้วก็ พี่วิทย์ครับแล้วก็ บ่าวฝน สาวสาวเดือนครับ ขอขอบคุณหลายๆแล้วก็ทีมงาน ทุกๆท่านทุกๆคนครับที่ว่าสนับสนุน ซอยผลักดันช่องบ่าวเบส มาตลอดนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมตอนนี้ช่องบ่าวเบสก็ผ่านแล้วครับเข้าไป ตอนนี้ได้ ได้ผ่านเกณฑ์ การทำช่อง YouTube แล้วครับ แต่ก็มารอ <coughs> รอผลกันครับว่าสิผ่าน สำเร็จเลยหรือเปล่ารอ ของ AdSense อีกทีนึงแต่ว่าของช่อง YouTube ผ่านไปแล้ว เนาะ รออีกเท่าไหร่วะสองเดือนสามเดือนบ่ ที่เขาว่าน่ะ บ่าวเบสกับบ่ฮู้เนาะบ่าวเบสก็รอฟังผลกัน รอประเมินอีกสามเดือนบ่คือจังไดนี่แหละไป แล้วก็ <coughs> นี่สังเกตตั้งแต่เขามาแล้วครับพี่น้อง ยังบ่พอไผจักคนบ่พอรถจักคันเลยครับ มื้อนี้คือสิบ่มีไผญาติเก็บเนาะสาลินเนาะ ไปคือสิเก็บกันสองคนนี่แหละเบิดป่า เงียบกิ๊บครับ ปกตินี่ต้องมีคนห้องเออเออเออแหละเนาะ อันนี้ตั้งแต่ขี่มาแล้วครับตั้งแต่ต้นคลิปเป็นว่าขี่รถผ่านบ่มีรถพอคัน ไปเก็บกันม่วนแล้วครับสองคนสองผัวเมียนี่แหละ <laughs> ไป พี่น้อง สงสัยบ่ค่อยมีคนมา บ้านเบิด อืม บาเบดก็ลืมบอกไปนะครับ ขณะฝนตกเลยครับแต่บ่ฮู้ว่าตกจากมือครับพี่น้องเบิ่งนี่ นี่ เห็นบ่ยักษ์ใหญ่ยังมีน้ำฝนติดอยู่เลยครับ อันนี้นี่เห็ดเขียวตัว เอ้า เห็ดไข่เขียว โอ้ มันยางจอดเบาบ่งอันนี้พอดีเลย นี่ เห็นบ่พี่น้องเห็ดไข่เขียวครับ แต่ว่าดอกหักแว่งแว่งมา เอ้า โอ้มีทางหลังอีก <laughs> เกือบบ่เห็น สองดอกพุ่นนะ เห็ดไข่เขียวเลยพี่น้อง กำลังสิบอกเรื่องฝนแต่บ่ฮู้ครับว่าตกจักมือแล้วครับอยู่ข้างหน้าครับ แต่ที่แน่ๆนี่ฝนตกแท้ๆนั่นถึงเมื่อคืนนี่แหละครับ เพราะ คอนสิแจ้งเมื่อไหร่ขี่ขี่รถมานำทางถนนก็ยัง เปียกๆชื้นๆอยู่นะครับ หมานเสย <laughs> อู้พี่น้องมึง <coughs> กอแดงครับโอ้ยพอกันตอนเถาพี่น้อง เอาไปเลยปล่อยเป็นเสือไปเบิ่งไกลๆเอา เสียดายดิดอกบักใหญ่ครับพี่น้อง
อืมช้าไป
เฮาบ่ได้มาตั้งว่าจักมือเนาะ
สิมาเมื่อวานเห็นมา
อืมสิมาหมู่บ้านก็บ่ได้มา
เมื่อวานก็ติดธุระ
ถึงหมู่บ้านก็บ่ทันคือเก่านี่ <laughs> หมู่บ้านก็บ่ได้ฮอดให้ลงคลิป เออขันบาเบ็ดเอ่อหยังนะ เฮ็ดหยังผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้อง อาจสิเว้าหลายแน่ก็ <laughs> ทนๆฟังเอาแน่เด้อ <laughs> ติด โอเคครับ
อย่าเว้าหลายเพิ่นสิซัง
บ่ <laughs> ได้แค่ยืนเบิ่งบ่ เออได้แค่มองแต่ว่าทำอะไร
อย่าเว้าหลาย
ไม่ได้ เห็ดแปลงครับ เห็ดแปลงดอกแรกพี่น้อง
ไปหา
<laughs> เบิดปลาสิมีสำนีมั้งเห็ดแปลงนี่
กี่โป้มมาเนาะบัดนี้ เห็นเผยกี่โป้มมา
มารอบที่แล้วก็มาล่าสุดนี่มาน้ำปลาดาวเดี๋ยวเนาะเฮ้ยมาสองคน
แม่ดาว
หรือมาน้ำปลาดาวเนาะ ทีมนั้นมาสามคนเนาะ มาก็ได้บ่หลายมั้งเนาะเฮ้ยแม่นบ่ กอแดงอีกแล้ว โอ้แต่ยังสิเอง นี่บ่พอจุ่มพอดอกนี่ โอ้ย มาพอครับบ้านเบิดแล้วเนาะสาวลินเนาะ เมื่อย
เหนื่อยเด้อพี่น้อง
<laughs> พอแต่เฮ็ดบ้านครับพี่น้องเมื่อยอีหลี
อุ้ย นี่ก็บ่
<laughs> บ้านบ่พอแวงอีกต่างหาก แต่ดีที่ยังมีให้เบิ่งอยู่ นี่แหละก็ตามสภาพแหล้วครับพี่น้อง
สามดอกสี่ดอก
พออีกแล้วพี่น้องอุ้ย ให้ดอกสี
สามดอกสี่ดอกฟังเนี่ยคำว่าสามดอกสี่ดอก
อืม เบิ่งพี่น้อง สามดอกเห็นว่าฝนตกใส่มือ น่าจะมื้อคืนมื้อเช้านี่แหละ
ขึ้น
หลังดอกยังเปียกๆอยู่เลยครับโอ้ยเอามาแล้วครับกอแดง สาวลินเก็บเลยครับ อะไรมาแต่พุ่นเลย อืมกอแดง
โอ้มีดไหม บ่ทันได้เฒ่าเด้อพี่น้อง แต่มันออกดำซื่อๆมันแรงเนาะ
แต่เก็บมามีดอกนี่แหละสมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว โอ้ เบิ่งหลังดอกดิงามบ่ นี่สมบูรณ์แบบ
มาเมื่อวานนี้เนาะ
สวยงามตามท้องเรื่อง
มาเมื่อวานนี่คือสิได้งามแฮง
<laughs> สวยสิเด้ นี่ กันมาเมื่อวานก็สิงามอยู่แล้ว ฝนตกใส่เมื่อคืนเนาะ พออีกแล้วกอแดงครับพี่น้องนี่ สองดอกครับ แต่ ดวงยังได้พอแต่ดอกบานๆครับมื้อนี้
เด้ตุ้มๆข้างหลังเด้
มาทางพี่อีกพี่น้องมึงนี่ดอกตูมโอ้ได้พอแล้ว <laughs> ดอกตูมดอกแรกครับของกอแดงครับพี่น้อง นอกนั้นบ้าน
มาเมื่อวานนี่พอดีเนาะ
<laughs> อืม มันไหลจากตูมๆไปนี่นะ
โอ้ยมีดบ่เข้า อื้อ
นึกว่าสิบ่ได้จพอจุ่มๆซะแล้วเนาะ เอาบ้านๆนี่แหละจังเต็มตาไว้ <laughs> มื้อนี้ใส่สุดแดงมากก็เพื่อมาหากอแดงเนาะ <laughs> เออดึง ดึงดูดเพื่อให้มันกอแดงเนาะ เบิ่งแป๊ดทั้งคู่เลยทั้งผัวทั้งเมีย ทั้งบ่าวเบสทั้งสาวลินเลย นี่พี่น้องนี่
มันมีทั้งหมด หาดอกเลยมองนี้แต่ว่า มันลงละดอกนึง
อ๋อ
ก็เลยคิดรูดเชื่อแล้ว
เหลือแค่สี่ดอก ไป
เลยเชื่อ
แบบนี้ก็เต็มตาไว้แล้วนี่บานๆแบบนี้ ไปมาแล้วครับพี่น้องกอแดง โอเคจุ่มๆเฮ้ย
เก็บยากบังมือมือบังเนาะ
งามอยู่เลยนี่ <laughs> ว้ยยังเหลือจุ่มๆเบิ่งอยู่ เขาไข่ <laughs> ดอกหนึ่ง จุ่มหนึ่ง กอแดงกับจุ่มหนึ่งเอ้า นอกนั้นมีแต่บ้านเบิดพี่น้อง ภาวนาให้ต่อไปขอให้แบบพอจุ่มๆตลอดเลยเด้อ อยากพอแต่จุ่มๆเลยครับบ้านๆก็บ่ค่อยอยากพอเท่าใดหรอก ไป อันนี้ ลองนี้บาเบสิเอาเด้อนี่ เห็นบ่ คือเขาเฒ่าไปแล้วบาเบสเสียเชื่อครับ บาเบสิขย้ำแล้วก็โป้ยไปสิ โป้ยไปนู่นเห็นไหม แบบนี้ได้ก็เป็นเชื้อต่อไป มือหนาบาเบก็จะได้ไม่เก็บอีก นี่เบิ่งนี่ แบบนี้ พูด ได้เก็บได้ตลอดกันเฮาป่วยดอกเถาๆเขาน่ะ ไป เบิ่งกำลังมือตากบพี่น้อง บ่แม่นเห็ดละโงกเด้ครับนี่ เบิ่งนี่บ่เบสเอาขึ้นให้เบิ่ง นี่ คือละโงกขาวเลยแหละคันคนเบิ่งบ่เป็นนี่ครับ อันนี้บ่แม่นละโงกเลยครับ นี่ละงากครับพี่น้อง ทิ้งไป อย่าไปหากินนะครับ เมาเลยครับ <laughs> เห็ดธรณีกันแสง เอ้ยดอกแต่ขาบ่ไง
เมื่อย
เมื่อย <laughs> ไปไก่เต็มตาแล้ว
อันดอกเดียวเรานั่งเฝ้า
สู้ๆ มันเอ้ยจูมอีกแล้วครับอืมดีตัวเดียวยังได้พอจูมอยู่ จูมที่ซองละของเขาไข่อืมแป้งครับแป้งอืมบังบ่เห็นแล้วกระตาสาวลินบังเอออืมเห็ดแป้งครับผมแป้งแป้งเห็ดแป้งอื้อนี่
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยผู้ใด
โอ้ยอยากแย่อยากแย่
ผู้ใดจมเนาะ
แม่
เว้ยนะ
แม่ดาว
ว่าแต่เฮ็ดแป้งสงสัยปลาดาวบ่ได้มานำเราจมบ่ มึงมึงไม่ยอมให้กูมานำอยู่มาเลย
บอกกันแล้วว่ามื้ออื่นค่อยเคลียร์
เครียดอีกแล้ว อืมเฮามาแล้ว มื้ออื่นค่อยมื้อแลงนี้ค่อยเคลียร์กัน หนีเรามาบ่ได้หนีดอกมาบ่ได้บอกเรานะยันเรามาย่างเมื่อยเนาะบ่แม่นหยังดอกสงสารผู้เฒ่าอ่ะโอ้ยเขาไข่บางนึงก็นึกว่าแต่เฮ็ดแป้งเลยแนมไกลๆบางนึงนี่ดอกพอปานเฮ็ดแป้งเลยครับพี่น้องไปยังมีพอให้ยังมีให้ได้เบิ่งอยู่เรื่อยๆอยู่ครับพี่น้องได้พอบ้านๆก็ถือว่าบุญแล้วได้มื้อนี้เออวันนี้เด้ที่เจ้าถามว่าเฮ็ดแดงอยู่ไสนี่นี่เนี่ยแต่ว่ามันเฒ่าแล้วนี่โอ้นี่นี่เบิ่งเฒ่าแล้วพี่น้องเฮ็ดแดงปล่อยเป็นเสือไปแล้วเฒ่าปานนี้เนาะอ่อนแอแลไปแล้วอือเข้าไข่ไปน้องหัวสมุโปมือเลยนี่จุ่มจุ่ม เห็ดปวกตาบพี่น้อง หัวหยองเลย โอ้ย
งามเลยบรรยะบรรยัง
อืม มาพอ จนหัวหยองเลยพี่น้องส่วนมาพอเนาะ
เมื่อวานขึ้นมาเมื่อวานนี่ อิหยังก็ได้งามเหมือนกัน
อืมขันมาเมื่อวานตัดสินใจมาเมื่อวานนี่ก็ได้งามๆแล้วเนาะ พอดีพัฒนาบ้าน ตัดหญ้ารอบบ้านครับพี่น้องเมื่อวาน
ติดธุระ
<laughs> ติดธุระหลายอย่างนำไปทำเรื่องเกี่ยวกับธนาคารนำเมื่อวานนี่ ไปสองธนาคารหมดทั้งกรุงไทยทั้งกรุงเทพ ไป เอา นี่เขาใครจุ่ม อ่ะ โอ้ย โอ้ยสองพี่น้องพี่เบิ้งครับอุญุเลยครับ โอ้โหเห็ดเขาไข่
เอาไปเนาะ
เอาเลย ปุ่นนะดังปัดเลยว่ะ
ดังปัก
<laughs> กอดกันอิงติ้งเลยว่ะ โอ้โห
ปุ่นเรื่องนะฮะ
ไข่ คือดอกใหญ่แต่
เรื่องแต่แม่เนี่ย
ไก่ไก่เต็มตาเลยพี่น้อง มือนี้ได้แค่เต็มตาก็ถือว่าบุญแล้วได้ เห็ดก็ออกห่างๆหาอย่างๆแน่แหละพี่น้อง โอ้ย
โอ้ยขามาผู้ให้อีพอ มันแม่นลงหรอปะโอ้ยยังแข็ง โอ้ย
วายไปเป็นเสือไป
แต่แข็งดีเด้อ
<laughs>
แข็งดีแห้ง
นี่ครับผลงานครับไม้ปลาบันข้างหน้าครับพี่น้องนี่หมานอยู่ครับเกือบเต็มตาครับพี่น้อง เอ้ยกระส่วนลายที่เป็นนี่แหละเห็ดกอแดงกับเห็ดเขาไข่สองอย่างเลยเนาะสาวลินเนาะ
จ้ะ
กับเห็ดแป้งอีกน้อยนึง เห็ดแป้งก็บ่ค่อยหลายหรอกครับ ส่วนหลายก็จะเป็นกอแดงกับเห็ดเขาไข่แหละเนาะ แต่มื้อนี้ก็ เนาะมีแต่บานเบิดเนาะสาวลิน
บานมืดพี่น้องจ้ะ
เออเสียดายแห้งครับพี่น้อง ได้พอจุ้มๆกับจุ้มน้อย <laughs> บ่ปลื้มเลยมื้อนี้โอเคครับ <laughs> กับมานอยู่ครับนี่เกือบเต็มตาครับพี่น้อง ก่อนจบคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บาวเบสนำแน่เด้อครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บาวเบส สาวลินในคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อจะได้แจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็บาวเบสก็ขอขอบคุณครับ ช่องใหญ่ๆครับที่คอยผลักดันคอยสนับสนุนช่องน้อยๆอย่างช่องเบสไลฟ์สไตล์ช่องของบาวเบสสาวลินเนาะ
จ้ะ
ขอบคุณหลายๆครับ ที่เป็น
ขอบคุณค่ะ
เขาก็อยู่เบื้องหลังเนาะเขาก็ ให้ที่คำปรึกษาให้ยังบาวเบสสาวลินเสมอครับขอบคุณหลายๆเด้อครับ นะ แล้วก็บาเบก็บ่มีหยังแล้วเนาะบาเบก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับบ๊ายบายไปพอกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะครับ